ไฟหน้าเป็นออโต้ แอล อี ดี นะคะ กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มี smart key ได้แม็กแต่งมาด้วยนะคะ สวยๆ เท่ๆ นะคะ แม็ก liner สภาพดีนะคะ แอร์หลังมีมาให้ด้วยนะ เย็นทั่วถึงแน่นอน ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย มี push start มาให้ด้วยนะคะ นี่มีกล้องรอบคันด้วยนะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวพิเศษนะทุกคนบอกเลยว่าเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะห้ามพลาดนะคะ พี่ๆประหยัดไปเลย ห้าแสน กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ Rocco Double Cab ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ ทุกคนกระจังหน้าเอยอะไรเอยสมบูรณ์หมดนะทุกคนไฟหน้าเป็นออโต้ แอล อี ดี นะคะ สว่างสว่างเลย แล้วก็คันนี้ได้แม็กแต่งมาด้วยนะคะ สวยๆ เท่ๆนะคะ มีคิ้วซุ้มล้อรอบคันนะ ทุกคนคันนี้มีกล้องรอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูไปเปิดให้ดูนะ กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มี smart key คิ้วกันสาด rack หลังคานะคะ ได้ชุดแต่งของ Rocco นะ แท้จากโรงงานนะคะ ทั้งคันเลย นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ สวยๆเลยน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ แผ่นเพจก็อยู่ครบนะคะพี่ๆรถเดิมๆสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ ใครสนใจก็คือทักเข้ามาได้เลยนะ Rocco เป็นคันที่คนเขาตามหากันเยอะมากนี่ roll bar หลังแต่งของของ Rocco นะคะ สติกเกอร์เอยกันชนเอยท้ายสวยๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยหลัง สี่ จุดนะคะ กันชนกล้องกล้องถอยอ่ากล้องถอยนะคะ ช่วงล่างบอกเลยว่าเดิมสวยๆสภาพดีนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ โอ้โห นี่เลยแม็ก liner สภาพดีนะคะ รถใช้งานไม่หนักนะคะ ทุกคนกระบะไม่มีตกนะตรงนี้นะคะอ่าน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะ ดีไซน์เขาคือแบบเท่สุดๆนะคะ กับเจ้า Rocco คันนี้นะทุกคนด้านข้างไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ อะไรยางเอยอะไรเอยสมบูรณ์หมดนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆนะคะแอร์หลังมีมาให้ด้วยนะเย็นทั่วถึงแน่นอนนี่นะคะ ข้างหลังมาดูประตูนี้กันต่อนะคะ นี่เลยมา อ่าเห็นไหมเม็ดอาร์คเปิดให้ดูทุกประตูเลยนะทุกคนอ่าถ้าที่ถ้าทุกคนดูถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดให้ดูทุกประตูเลยเห็นไหมน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ อ่านี่เลยนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยมี push start มาให้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ ทุกคนกว้างๆเลยได้เบาะหนังสภาพดีทั้งคันไม่มีขาดนะคะ คันนี้ได้หน้าจอ touch screen นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่มีกล้องรอบคันด้วยนะแอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดขับขี่ด้วย สอง โหมดพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control มาให้ด้วย คอนโซลด้านหน้าบอกเลยว่าสภาพดีนะคะ ที่เก็บของมีมาเยอะมากนะคะ ทุกคน สมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะ นี่เลย แล้วก็ข้างหน้านี้มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้วยนะคะ มีทั้งหน้าทั้งข้างหลังเลยนะคะอ่ากระจกแต่แสงได้นะคะ ด้านบนเป็นสีดำนะคะ มีแค่เฉพาะตัวพิเศษนะคะ Rocco นะทุกคนไฟติดทุกจุดนะคะ เนียนๆเลยนะคะ ข้างบนมีที่ใส่แว่นด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ มีกระจกด้วยนะคะ สวยมาก เลขไมล์ของอันนี้อยู่ที่ สอง หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง ห้องเครื่องนะคะ สวยๆเลยมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ ทุกคนเครื่องเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมจะบอกว่าสตาร์ทติดง่ายมากไปฟังเสียงกันเลย มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆสวยๆจากโรงงานนะคะพี่ๆไม่มีชนมาแน่นอนนะ ทุกคนดูได้เลยนะนี่เลยน็อตฝากระโปรงเนียนกริบเป็นไงล่ะ เห็นไหมบอกแล้ว ฝากระโปรงเดิมนะคะมีแผ่นกันความร้อนมาให้พร้อมนะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลว ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะคะสี่ประตูออโต้คันนี้นะคะ เอาไปเลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามีสี่เพจนะคะ ตามนี้เลยมี TikTok สองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง